วันนี้บวงสรวงแล้วค่ะพี่ถาค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ โอ้โหปลาบปลื้มเนาะปลาบปลื้มที่สื่อมวลชนแล้วก็ แฟนคลับ นะครับของไทยพีบีเอส ที่มากันอย่างพร้อมเพรียงจริงๆแล้วได้ยินว่าวันนี้ มี4งานในช่วงเช้า ทุกคนมากันอย่างแบบคับคั่งแล้วก็เกินความคาดหวังคาดหมายนะครับแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชน ทุกแขนงแล้วก็ ทุกสำนัก มาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ล่ะคะ
ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอันดีนะครับในการที่เราเริ่มต้นกันในวันนี้แล้วก็ไม่คิดว่าคนจะสนใจกันขนาดนี้นะครับสื่อมวลชนนะครับทุกแขนงก็ให้เกียรติกับทางไทยพีบีเอสมากๆนะครับในการที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับก็โอ้ก็ยังตื่นเต้นนะครับถือว่าเรามี นิมิตหมายอันดีร่วมกันในการเริ่มต้นนะครับเปิดกล้องเรานะครับ
นิดนึงค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมา แล้วก็ขอบคุณน้องๆ นักแสดงทุกคน แล้วก็ทีม Max Magic Enterprise ด้วยค่ะ ที่วันนี้ก็ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ
จริงๆวันนี้คือดาราแน่นมากเลยค่ะพี่ถาค่ะละครเรื่องนี้เป็นพีเรียดฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่มากไหม <laughs> ก็ จริงๆแล้วก็ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องใหญ่หรือไม่ใหญ่เนาะมันอยู่ที่ ประเด็นที่นำเสนอมากกว่านะครับว่ามันจะ กระทบหรือว่าโดนใจ ทุกๆคนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทุกเพศทุกวัยมากน้อยแค่ไหนต่างหากอันนี้คือสิ่งที่พวกเราทุกคนนะครับ ตั้งใจทำนะฮะเพื่อการนี้
มันมีความหนักใจบ้างไหมพี่ถาเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มีตัวจริงอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆและมันถูกหยิบยกมาพูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความหนักใจในการกำกับหรืออะไรบ้างในการนำเสนอ
คือถามว่าหนักใจไหมจริงๆแล้วก็ไม่เรียกว่าหนักใจดีกว่านะครับก็เราก็มีการรีเสิร์ชเรื่องข้อมูลแล้วก็ในเรื่องของการนำเสนอที่มีตัวละครที่มีชีวิตอยู่จริงในพีเรียดนั้น โดยที่ผสมผสานกับตัวละครที่สร้างขึ้นเพื่อให้เรื่องมันดำเนินไปได้อย่างกลมกลืนแล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็มีความสนุกนะครบรสทั้งสาระแล้วก็ความบันเทิงอยู่ในละครเรื่องนี้ด้วยใช่ครับ
มันมีความกังวลไหมเพราะว่าอาจจะไปกระทบกับเรื่องของประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรที่แบบมีคนเขาแบบว่าอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่หรือว่า
ด้วยการที่เรามีที่ปรึกษาอยู่เกือบ10 คนนะ กว่าบทแต่ละซีนแต่ละตอนที่จะ เอามาผลิตนะครับ ก็อันนี้มีการกรองกันอย่างพิถีพิถันทุกฝ่ายเนาะทั้งทางสถานีแล้วก็ทางผู้ผลิต
ครับใช่ ครับ เรื่องสำคัญที่สุดคือการทำ วิจัยข้อมูล research นะครับผ่าน นักวิชาการที่เราเชิญมาครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำออกไปเราคิดว่าเราได้กลั่นกรองกันอย่างรอบคอบแล้วนะครับ คิดว่าตรงนี้ไม่หนักใจ
ค่ะจริงๆมันมีเติมแต่งแบบว่าให้มันสนุกขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจะตั้งกังวลว่าทำให้ประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือด้วยความเป็นละครเนาะความละครคือความบันเทิงแล้วก็ ส่วนหม่อมเป็ดสวรรค์ก็เป็นละครเราจัดว่าเป็นละครเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีความบันเทิงกับสาระอะไรที่มีอยู่จริงในยุคสมัยนั้นเราก็จะรักษาไว้แล้วก็ให้คงความดีงามอยู่อย่างนั้นอะไรที่เป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้นเพื่อให้เรื่องมันมีอะไรมันกลมกล่อมแล้วก็สามารถที่ดำเนินไปได้อย่างสนุกด้วยเนาะเราก็จะตรงนั้นเรา จะมีการ แต่งเติมได้ตามสมควรแต่ว่าเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเราก็จะไม่บิด
ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆได้พี่นกด้วยพี่นกค่ะอยากให้พูดถึงบทบาทในเรื่องนิดนึง
เชิญ
เช่นเนาะ
ค่ะพี่นกค่ะเรื่องนี้ยังไงคะ
ตรงกลางนะ
สลับแล้วกัน
จ้ะเอาเลยเอาเลย
<laughs> ก็เป็นพระองค์เจ้าดาราวดีค่ะ ก็เป็น
เมซี
พระมเหสีของ สมเด็จกรมพระราชวังบวรนะคะ ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องคือเป็นคนที่ดูแลหม่อมต่างๆ เจ้าจอมหม่อมห้ามต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ท่านจะต้องพิจารณาต้องดูแลต้องตัดสินอะไรยังไง ก็จะเป็นบุคลิกของพระองค์ท่านค่ะค่ะ
เป็นบทบาทที่ถนัดอยู่แล้วใช่ไหมพี่นกเรื่องของพีเรียดว่าพี่นกประวัติศาสตร์
ถนัดอยู่แล้วเหรอคะ ก็จะคือชอบพีเรียดค่ะชอบแต่ว่ายังไม่เคยแต่งในยุครัชกาลที่3นะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แต่งนี้ก็สวยงามมากค่ะค่ะ
จริงๆมันยากไหมคะพี่นกว่าพีเรียดมาหลายเรื่องแล้วแต่เรื่องนี้มันยากมันแบบย้อนไปไกลถึงรัชกาลที่3
ถ้าจริงๆอย่างที่ทางผู้กำกับก็บอกแล้วนะคะว่าจริงๆเขาก็รีเสิร์ชมาแล้ว แล้วก็ทำข้อมูลอะไรมาอย่างถูกต้องแล้ว ถ้ามันจะยากก็คือเรื่องของการท่องนี่แหละค่ะ <laughs> การพูดต่างๆ เพราะว่าพอเป็นเจ้าเป็นนายก็จะต้องแบบมีหน้าที่อบรมสั่งสอนหรือพูดจาอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีข้อความค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ก็จะพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดค่ะ
ค่ะ พี่โอต่อค่ะพี่โอค่ะ
พี่โอหน่อยเลยครับเจ้าบทเจ้ากลอนในเรื่องนี้ฮะ
ค่ะสุนทรภู่ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ยากง่ายยังไงคะสำหรับสุนทรภู่
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ว่าก็เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนครับ เพราะว่า นักแสดงนะครับ ก็ต้องทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองให้เป็นธรรมชาติที่สุด ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะจริงๆด้วยความที่เป็นสุนทรภู่ด้วย มันนอกจากแบบว่าทางทีมเบื้องหลัง research แล้วทำการบ้านด้วยตัวเองยากไหม
ทุกวันนี้ก็ท่องบท
เออ
เขียนกลอน
แต่งกลอน ด้วยแอบอ่านละฮะ ก็จริงๆก็คือในยุคนี้ค่อนข้างง่ายหน่อยตรงที่เวลาเราจะหาข้อมูลอะไรมันก็จะอยู่ใน YouTube หมดทำให้เราไม่ต้องไปอ่าน แล้วก็ใช้วิธีการดู เพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะง่ายขึ้น แต่ก็ ต้องเปรียบเทียบหลาย ๆ อันว่าอันไหนน่าจะใช่หรือไม่น่าจะใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ล้วนแต่มีข้อมูลเป็นของตัวเอง แล้วก็เอามาปรับแต่งให้เข้ากับเนื้อหาแล้วก็สุนทรภู่ในเวอร์ชั่นของหม่อมเป็ดสวรรค์ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะด้วยคำพูดรัชกาลที่3เนี่ยคนอื่นอาจจะแบบพูดจามันก็ยากอยู่แต่พี่โอถึงขั้นแบบท่อนแบบกลอนเลยมาเต็มจัดเต็ม
โอคิดว่าคุณสุนทรภู่น่าจะแต่งกลอนอย่างเดียวแต่คงไม่ได้พูดเป็นกลอนตลอดเวลา
อุ้ยแรงมาก
ซึ่ งคิดว่าเป็นแบบนั้นนะฮะ
แรงมาก
ครับ
ขออนุญาตเมาส์พี่โอนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โทรไปหาพี่โอบอกว่าจะทำละครเรื่องนี้แล้วก็พี่โอ รับบทสุนทรภู่ให้พี่หน่อยนะ โอยินดีครับพี่แล้ววันดีคืนดีหลังจากนั้นอีก 2-3 วันต่อมา ก็มีสายจากพี่โอเข้ามา พี่ถาครับ ตอนนี้โออยู่วัดเทพธิดารามครับฮะ
ไปทำการบ้านเลย
ใช่ใช่แล้วโอไปทำไมแถวนั้น
คือไม่ให้เล่นไม่ได้ละ
คือเหมือนบังคับเราอยู่ในทีอ่ะฉันมาที่วัดเทพธิดารามแล้วนะไม่ฉันเล่นไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ไปเอาไปบิ้ว
ไปบิวครับไปไหว้ขอท่านว่าต้องได้เล่นนะ
ตัวเอง ใช่ ใช่เพราะสุดท้ายแล้วก็คือพระองค์หญิง พระองค์เจ้าวิราชก็คืออุปถัมภ์แล้วก็มาอยู่ที่วัดเทพธิดารามก็ ไปเอาอารมณ์ไปเอา feel ครับพี่ถา
ครับ
เขาต้องบิวก่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับขอบคุณครับ
โอเคอ่ะ จะเรียกว่าพระนางดีไหมคะเรื่องนี้
ใช่
ค่ะ
ทับทิม-ฟิล์มค่ะนิดนึงค่ะ
ค่ะ
หม่อมเป็ดหม่อมจุกนะคะหม่อมขำค่ะยังไงคะเรื่องนี้มาคู่กับหม่อมจุกเนี่ย
ค่ะก็โดยส่วนตัวนะคะของทีมรับบทเป็นหม่อมเป็ดนะคะจริงๆต้องบอกว่าดีใจตั้งแต่พี่ถาติดต่อมาแล้วเพราะว่าพอพี่ถาส่งบทมาให้อ่านอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าชอบแล้วก็ตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่อ่านเลยคือด้วยเป็นคนที่แบบชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีบันทึก เรื่องราวเหล่านี้จริงๆแล้วเราได้มาถ่ายทอดบทบาทของบุคคลที่มีอยู่ในอดีตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประกอบกับเรื่องราวที่ มันเป็นความเข้มข้นใน เมื่ออดีตที่มันแบบเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวความรัก ที่มันแบบไม่จำกัดเพศ ในยุคสมัยนั้นนะคะว่าเป็นยังไงมันก็เลยยิ่งทำให้แบบมันดูน่าสนใจและยิ่งได้มาเจอแบบน้องฟิล์มอย่างเงี้ยที่เราเคยร่วมงานกันอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออสบายใจและคิดว่าน่าจะแบบสนุกแน่นอนแล้วก็พิเศษด้วยคือแบบได้เจอพี่นก <laughs> ได้เจอแบบพี่โอคือเป็นนักแสดงที่แบบมีความสามารถทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แบบดีใจอยู่แล้วค่ะโอกาสที่อยากจะร่วมงานกับพี่ๆทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ตายเนาะ ค่ะ ค่ะฟิล์ม ราคาเรื่องนี้
ก็ดีใจค่ะที่ได้รับบทคุณสุดนะคะใน part ของฟิล์มเนาะก็ work กับมันมานานหมายถึงว่าด้วยบทด้วยอะไรตั้งแต่แบบพี่ถาโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากที่ได้เล่นเพราะว่าตัวฟิล์มก็ลุ้นมานานอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาอ่านจริงๆอะค่ะก็รู้สึกว่าตัวคุณสุดมีความใกล้เคียงกับฟิล์มในหลายๆจุดหมายถึงว่าหาจุดเชื่อมโยงได้เยอะค่อนข้างมากก็เลยรู้สึกว่าสบายๆในการเล่นมากขึ้นกว่าที่ตอนแรกคิดไว้ว่าเฮ้ยมันจะแบบยากหรือเปล่าเลยค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่ถากับทีมนะคะพี่นกด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็แบบทางแบบไทย PBS อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเห็นผลงานของทางไทย PBS อยู่แล้วว่าพอเป็นพีเรียดเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมมาแบบสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยาสุริยวดีหรือแม้แต่แบบบุษบาลุยไฟฟิล์มก็หวังว่าเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เข้าไปอยู่ในใจของคนดูค่ะแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องนี้เรานำเสนอเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศเนาะฟิล์มก็สนับสนุนอยู่แล้วเรื่องของแบบ ความหลากหลายทางเพศเลยค่ะเพราะฟิล์มรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบมันเท่ากันโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องเพศอะไรก็หวังว่าสื่อนี้จะเป็นสื่อที่ดีเพราะว่าฟิล์มเข้าใจว่าการที่เรามีสื่อที่ดีอะค่ะมันจะสำคัญยังไงกับการที่เราจะสร้างทัศนคติที่ดีโดยเฉพาะกับเด็กๆยิ่งเขาได้รับสื่อที่หลากหลายแล้วก็ที่ดีอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะฟิล์มเชื่อว่าพอเขาโตขึ้นมาเขาจะมีใจเปิดกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของความหลากหลายค่ะ
คุณเอียงหน่อยดีกว่านิดนึง นี่คือแบบจริงๆก็คือเป็นพระเอกในยุคนานที่ต้องแบบว่าเรียกได้ว่าอกหักง่ายๆรับบทเป็นอะไรยังไงคะเอียงเรื่องนี้
ครับ ครับผม
เป็นศัตรูหัวใจ
ครับผม
ว้าย
ก็รับบทเป็นเจ้าคุณพระเจนอภิบาลนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตำรวจครับอยู่ภายในวังครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่สมมุติขึ้นมานะครับเพื่อให้เรื่องมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับก็ เวลามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นภายในวังก็จะมีผมเนี่ยแหละแล้วก็มีลูกน้องเป็นประจงกับมั่นนะครับมาก็เรียกว่ามาคอยดูแลความเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับทางไทย PBS นะครับแล้วก็ครั้งที่2กับพี่ถานะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็เชื่อมั่นว่าผมจะทำได้นะครับก็ จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดครับ
ค่ะจริงๆเรื่องนี้มันยากไหมต้องอกหักจากแบบหม่อมเป็ดแล้วเรากลายแบบว่ามีความรักใหม่แบบใหม่เลย
ครับผมจริงๆก็ยากตรงเรื่องของภาษาเนี่ยแหละครับเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดค่อนข้างเร็วอยู่แล้วแล้วก็ต้องเหมือนกับทำตัวเองให้ช้าลงพูดให้ชัดขึ้นแล้วก็มีการแอบไปดูที่ผ่านมาแอบไปดูหนังโบราณมาหลายเรื่องเลยครับเพื่อให้ตัวเองแบบซึมซับว่าจะได้พูดช้าลงแล้วก็เข้าใจในบริบทต่างๆมากขึ้นครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบอมนิดนึงค่ะ
บอมเหรอครับ ครับผม
เรื่องนี้ยังไงคะ
เรื่องนี้ก็ได้รับบทเป็นลูกของรัชกาลที่2ครับ
ค่ะ
เจ้าจางวางหมอนะครับก็เพิ่งได้รับบทมารู้เลยว่าน่าจะต้องทำงานหนักแน่นอนครับไม่ใช่แค่ตัวของผมนะครับแต่ว่านักแสดงทุกคนคิดว่า ท้าทายครับเป็นบทที่ท้าทายมากเลยครับ
ค่ะจริงๆด้วยความแบบว่าเป็นหนังแบบพีเรียดที่ย้อนไปเลยแล้วเคยพีเรียดไหมคะ
เคยครับเพราะว่าเรื่องก่อนที่ผมเล่นพีเรียดผมก็เล่นกับพี่ถาเหมือนกันก็ดีใจครับที่ได้มา
ค่ะ
ร่วมงานกับพี่ถาอีกหนึ่งรอบครับแต่ต้องบอกว่าคราวก่อนเนี่ย ผมจะได้บทไม่ค่อยเยอะๆมากผมจะเป็น ได้ขอรับ แต่มาในครั้งนี้คือจัดหนักจัดเต็มเลยก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อยากจะให้
มากกว่า
ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูผลงานดีๆนะครับจากทางไทยพีบีเอส แล้วก็ Max Magic ของพิธาครับ
ค่ะก็คือเรื่องนี้ต้องมากกว่าได้ขอรับแล้วเนาะ
ถูกต้องใช่ครับผม
โอเคก้าวหน้าค่ะนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก้าวหน้าไงคะเรื่องนี้จริงๆต้องมีคู่เนาะวันนี้คู่ไม่มา
ใช่ ครับก็
ก็อุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนฮะก็จริงๆก็จะมีพี่ประจงอีกคนครับ
เออ
ใช่กับน้องขวัญครับก้าวเล่นเป็นขวัญครับ
ค่ะ ค่ะขวัญจริงๆก็เป็นแบบนักแสดงละครนอกด้วยค่ะอยากให้เล่าหน่อยว่าเราไปฝึกมันเยอะมากขนาดไหนแล้ว
ใช่ครับก็ หลายๆทุกคนก็จะได้เห็นก้าวในอีกมูดหนึ่งก็คือก็จะได้รำให้ทุกคนดูด้วยฮะ ก็เป็นอีกบทที่แบบท้าทายมากๆจริงๆก้าวก็เคยรำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไงครับเล่นขนพระแต่อันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่นเป็นละครนอกก็ต้องฝึกหนักๆเลยฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ Hi ฟิลเฟิร์ส Hi ฟิลแล้วก็
สามคน
นิดนึงค่ะพี่ฟิลค่ะ
ฟิวพี่เฟิร์น
ก่อนอื่นสามท่านอยากให้แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟิลกิติกรครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะไฮชุติมาค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นณัชยการค่ะ
รับบทเป็นอะไรกันบ้างคะเนี่ย
ครับสำหรับฟิลเรื่องนี้รับบทเป็นพระเจ้าสามครับก็เป็นรัชทายาทของรัชกาลที่3ครับเป็นหลานของเสด็จย่า
ประเด็น
ใช่ใช่ครับ
ค่ะก็ สำหรับไฮนะคะ รับบทเป็นหม่อมหมิวค่ะ ซึ่งมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็เป็นหม่อมห้ามของพระเจ้าสามค่ะ
ค่ะเฟิร์นนะคะรับบทเป็นหม่อมแก้วค่ะหม่อมแก้วนี่เป็นตัวละครที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะอาจจะไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นหม่อมห้ามอีกคนหนึ่งของพระเจ้าสังค่ะ
ค่ะจริงๆเรื่องนี้สามท่านรู้สึกว่ามันแบบเป็น challenge ยังไงบ้างคะ
สำหรับฟิลเองจริงๆแอบตื่นเต้นแล้วก็กังวลนะครับเพราะว่าปกติเราผ่านละครจากวงเนาะก็เล่นมาหลายเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เราห่างหายจากการเล่นละครไปประมาณ3ปีก็ต้องบอกว่าคือทำการบ้านเยอะแล้วต้องขัดเกลาแบบว่า character ใหม่อะไรใหม่ๆใหม่หมดเลยเพราะว่าเราแบบไปร้องเพลงอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับในการเล่นละครเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับต้องขอบคุณคุณพิธานะครับขอบคุณแม็กเมจิกแล้วก็ขอบคุณช่องไทย PBS ด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับให้มารับบทเรียกว่าบทนี้เป็นบทที่แบบว่ามีตัวตนอยู่จริงด้วยก็แอบกังวลในเรื่องของ คำนะครับคำแล้วก็ character ตัวละครอะไรเงี้ยครับก็ บทนี้ได้ครบหมดนะครับ10 ตอนแล้วก็เอากลับไปทำการบ้านแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วก็กับตัวละครครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแพรวค่ะ คุณแพรวค่ะ คุณแพรวค่ะมานิดนึงค่ะแพรว
อะไรนะคะ
สำหรับเรื่องนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็รับบทเป็นคุณสุวรรณค่ะ ก็คือคุณสุวรรณก็เป็นผู้ประพันธ์เพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์ ที่เป็นที่มาของละครเรื่องนี้ ค่ะ แล้วก็จริงๆก็ยังมีผลงานของคุณสุวรรณที่เราอาจจะแบบเคยเรียนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยพระมาเลเทไทยอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ อะไรนะ
เพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์
ใช่เพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์
ก็คือเราต้องมาแบบเป็นตัวคนที่เขียน
ใช่เป็นคนเขียนเรื่องนี้ ก็มีความเป็นกวีหญิงในยุคนั้นคู่มากับกวีชาย ซึ่งก็คือสุนทรภู่
นึกว่ากวีชาย
อ๋ออันนี้
ชายด้านนี้เลย
อันนี้เป็นกวี อันนี้กวี TikTok ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้มันยากไหมเพราะเราต้องแบบชุบตัวเป็น
ค่ะ
แบบคนที่เป็นตัวตนมากขนาดนี้
ยากมากในเรื่องว่าบางคนแบบคิดว่าเออเล่นบุษบาลุยไฟมาแล้วแบบคำพูดจะเข้าง่าย แต่ว่าจริงๆบุษบาลุยไฟร้องกับลำเยอะมากๆค่ะ พูดอาจจะน้อยหน่อยเราเรื่องนี้ก็คือเหมือนแบบต้องมีวัยวุฒิมากขึ้น เราต้องดูมีเด็กในปกครองที่ต้องดูแลก็จะต้องมีการแบบมีมาดที่แบบคิดว่ามาดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็บทต้องแม่นค่ะ
ขอคนอื่นๆด้วยนะคะนิดนึงเข้าไปเคลียร์มาข้างหน้าเลยนะคะคนที่ยังไม่ อยากให้นำตัวเองแล้วก็บทตัวเองเลยค่ะทุกคนเลยค่ะ อุ้ยแรงมากแรงมาก
เองจะตีกับข้าแต่ตอนนี้เลยใช่ไหมเราเองจะตีกับข้าวันนี้เราเชื่อหรือไม่
ค่ะ เรียนเชิญพี่ไมค์เลยค่ะแนะนำตัวเองแล้วก็บทที่ได้รับในวันนี้
เอาใครก่อนก็เมื่อกี้ก็เกือบจะตีกันแล้วนะคะ การดึงกระฉุดกระชากจากแม่สุดค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่ม
เป็นผู้สานความรักด้วยนะ
อย่านะ เอ้ย
อุ้ยแสดงว่าในเรื่องเป็นยังไงคะ
ไม่บอกให้ไปดูค่ะ
ใช่ค่ะไปดูเอง
อยากให้บอกว่าตัวเองเป็นอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากนี้ก่อน
ครับผมก็สวัสดีครับ ชื่อโบนัสครับธนเดช ศรีสุขก็รับบทเป็นมั่นครับ เป็นทหาร
ค่ะ
ใช่ก็จะอยู่กับแก๊งทหารเหล่าทหาร แล้วก็ รักกับแม่ปริกอยู่ครับ
รักกันหรือ
ใช่เป็นคู่กัน
บอก
รักกันหรือ
ค่ะด้านนั้นค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนาแนนนะคะ นาแนนก็เล่นเป็นบทแม่อึ่งค่ะ เป็นแม่ครัวในเรือนใหญ่ค่ะ เป็นแม่ครัวใหญ่เลย
เป็นแม่ครัวเลยเรื่องนี้
แม่ครัวใหญ่ค่ะ
แบบ
มากเลยนะคะ
แบบใหม่มากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมวิวค่ะ รับบทเป็นแม่ปริกค่ะ
แม่ปิกเรื่องนี้คือจะเป็นยังไงคะ
แม่ปิกจะมีแม่ปิกจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่แบบว่าตัวคนเดียว แล้วก็จะแบบ จะไปของานทำอยู่ กับเบาๆใช่ น่าสงสาร
จะได้เห็นการทำอาหารเหรอ
จะมีบ้างค่ะ มีการทำอาหารเห็นในครัว
โอเคพี่ถาคะปิดท้ายดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะเลยเที่ยง
ครับ
พี่ถาคะเรื่องนี้จะได้ดูยังไงบ้างถ่ายไปเท่าไหร่คะเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โหถ่ายไปตั้ง1คิว
ค่ะ
แต่ก็มีเสียงแว่วมาว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ ให้ออกอากาศภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็รับปากไปแล้วเผลอ <coughs> รับปากไปแล้วก็คงต้องทำให้ได้แล้วก็อาจจะต้องขอความร่วมมือกับ พี่ๆน้องๆทุกๆคนในความร่วมมือเรื่องคิว นะเพราะว่า ตอนนี้รับสมัครคนปักตะไคร้ด้วย
ได้เลย
ประจำกองถ่ายหม่อมเป็ดสวรรค์ช่วยประกาศไปด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ